สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีเอกชัยสุทธชัย วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ศิษย์การบินบริษัท BANGKOK AVIATION CENTER ได้มีความตระหนักถึงระเบียบ และนิรภัยในการบิน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
มึงเวลาบินเนี่ยกูบอกให้มึงมองขอบฟ้านะมึงไม่มองกันมองแต่ข้างในมึงมองข้างนอกแม่มึงไม่ล็อกไว้ดีเท้าก็ตรึงไว้ตรึงให้นิ่งมือให้นิ่งเลยนะล็อกไว้ให้ดีล็อกไว้ล็อกไว้ดี
ฟุตตี้ไป
บินนะมึงไงให้มึงมองไกลท้ายทางวิ่ง มองไปสิมองแล้วก็วาดไปเข้าใจไหม
ส่งฮอนซุตเตอร์ไป
นั่นหาคุณไม่อ่านกันละผมบอกคุณแล้วคุณเตรียมตัวมาให้เรียบร้อยในการบินนะทุกอย่างให้พร้อม
จบสักทีนะครับ เราสนับสนุนให้ศิษย์การบินกระตือรือร้น
อาจารย์ไม่มีครับตอนนี้ยังไม่มีครับ เอกชัยคุณมาสายอีกแล้วนะ เอกชัยคุณเป็นอะไรเอกชัย เอกชัย เอกชัย
โทษครับ วันหลังผมจะไม่มาสายอีกแล้วครับ
หาผ้ามาเช็ด
我講咗我呢個我幫你做，唔得，多次啦嘛，我爸唔中意人遲多次啦，我爸唔中意人遲到，多次啦，你啲人唔識聽人講嘢啊，啊，
แมน
仲要聽我講多幾？喂，
แมน
啊，我個仔啊，唔係咁樣啊，你聽我講先，
ไอแมน
จะไม่มาสายอีกแล้วครับ
ศิษย์การบิน ตรงต่อเวลาเป็นเรื่องสำคัญ
ครูมา
ครับ การพักผ่อนเนี่ยสำคัญนะครับ
ครูเขารู้ เครียดทำให้เสียสุขภาพ และอันตรายต่อการบิน เพราะฉะนั้นอย่าเครียดนะจ๊ะ